ตอนแรกเห็นว่าตรงนี้มันไม่สมบูรณ์ ก็อยากได้ปอเทืองมาปลูก คุณโอประธานโคกหนองนาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาให้ ก็เลยเอามาปลูกเนี่ย ต้นยังไม่ค่อยโตนะคะ <laughs> แล้วก็วันก่อนคุณโออยากได้ต้นดาหลา มีคุณยายเขา อยากให้ก็เลยเอามาให้ แบ่งปันกัน